สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่วงรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับ ผู้สื่อข่าวอาวุโสหนังสือพิมพ์ทันใจนิวอินไซต์ทีวีทีทีทีวีทีวีออนไลน์ ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตร.กลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ครับ วันนี้เรายังขอยืนยันนะครับว่า สำนักงานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตร.สมาชิกอตร.ทั่วประเทศ ขอคัดค้านการแก้ม.112 หรือประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ครับ เมื่อปี 2514 ครับ มีพรรคการเมือง ได้เสนอแก้กฎหมายม.112 เข้าสู่สภาแล้วนะครับแต่ณวันนั้นท่านประธานชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภาท่านพิจารณาแล้วเห็นว่า น่าจะเป็นการขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา 6 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 มาตรา 6 บัญญัติดังนี้ครับ องค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆมิได้ เรามาดูบทกำหนดโทษครับประมวลกฎหมายอาญาหรือที่เราเรียกสั้นๆว่าม.112 ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 บัญญัติไว้ดังนี้ครับ ผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่3 ปีถึง15 ปี สำนักงานใหญ่การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ เราไม่เห็นด้วยเราจึงคัดค้าน การที่มีพรรคการเมืองพยายามที่จะเสนอแก้มาตรา 112 วันนี้เรามี คลิปความคิดเห็นของอาจารย์เจตโทนวนิก ซึ่งท่านเป็นอาจารย์ทางกฎหมาย แสดงความคิดเห็น ในเรื่องการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วเชื่อมโยงไปยังม.112 อย่างไรติดตามพร้อมๆกันเชิญครับ
ก็คิดอยู่ตลอดว่าตำแหน่งประธานสภาต้องหาคนที่ไม่เอียงต้องหาคนที่ไม่เอาพรรคเอาพวกต้องหาคนที่ไม่เข้าข้างใครในสภาปรากฏว่าพรรคก้าวไกลหรือคณะก้าวหน้าไม่รู้ตอนนี้ทำให้ชัดเจนแล้วล่ะว่าไม่จริงเพราะการที่บอกว่ามันต้องเป็นของคนของเราไม่งั้นเราผลักนั้นไม่ผ่านเราผลักนี้ไม่ผ่านก็แปลว่าประธานสภาในมุมมองของท่านเอียงหรือเอียงได้เอาพรรคเอาพวกได้ ฟังจากผู้คนทั้งหลายที่ไปเลือกพรรคก้าวไกลบรรดาท่านที่เลือกน่าจะประมาณสัก6 ล้านถึง8 ล้านนั่นน่ะที่เลือกเพราะว่าอยากจะให้เป็นอนาคตใหม่อยากจะให้ทำการเมืองที่มันก้าวหน้าอยากจะให้มาดูแลเรื่องเศรษฐกิจอยากจะให้มาแก้ ประธานรัฐสภาซึ่งมาจากพรรคที่เป็นพรรคเล็ก อย่างตอนนั้น คุณชวนหลีกภัยก็มาจากพรรคประชาธิปัตย์ถูกไหมครับ
ครับ
และทำไมเขาทำหน้าที่ได้ดีตลอด4 ปี ถ้าท่านจะติเรือทั้งโกลนแล้วท่านติแต่เพียงแค่เรื่องนี้ที่ประธานชวนตอนนั้นไม่ได้บรรจุเนี่ย
ครับ
แล้วเรื่องที่เขาบรรจุล่ะ อยากให้ประเทศเนี่ยไม่กลายเป็นคนล้าหลังอยากให้การศึกษาดีอยากให้การสาธารณสุขสามารถดูแลพื้นฐานความเจ็บไข้ได้ป่วยของพี่น้องประชาชนได้นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการแต่พอคุณขึ้นมาปั๊บคุณกลับจะคิดทำอะไรคุณก็ปัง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 1 1 2 1 1 2 1 2 1 2เป็นแต่เสียงตกร่อง112แล้วคนเขาจะคิดเป็นอื่นได้เหรอ
นะครับการ ยื่นการแก้ไขม.112 นะครับแล้วก็การที่จะให้มีการอภิปรายกันในสภานะครับแล้วก็รวมถึงการหายุติเรื่องปัญหาของม.112 เนี่ยพรรคก้าวไกลก็ยังยืนยันที่จะทำอยู่นะครับเมื่อกุมภาพันธ์ 64 เราก็ได้ยื่นเข้าไปสู่สภาแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีการบรรจุสำหรับครั้งนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดียังมีการยืดหยุ่นในการดำเนินการของพรรคก้าวไกลครับ
ขอตำแหน่งในเรื่องของประธานสภาเนี่ยมาโดยตลอดนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะผลักดันกฎหมายต่างๆ
พรรคก้าวไกล ไม่ควรกินรวบ เล่นสลากกินแบ่งเป็นหรือเปล่านะแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างถ้า พรรคก้าวไกลยังดื้อดันนะ ถ้าสมมุติว่าพรรคเพื่อไทยไม่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะคุณเดินไปไม่ได้อยู่ดี